สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเก็บเห็ดอย่างอื่นกันต่อนะคะทุกคน คือแค่ยังไม่เคยได้ทำคลิปเก็บเห็ดไฟไหม้ให้เพื่อนๆได้ชมกันวันนี้ลองมาเดินหาดูซิว่าจะมีไหมนะคะ ตอนนี้ป่าไฟไหม้นะคะ วันนี้เรามาเก็บมอเรลกัน เดี๋ยวลองเดินดูแถวๆนี้ดูก่อนว่าจะมีไหมเอ่ย อันนี้ก็จะติดๆกับถนนบางทีก็ถ้าหากมีคนเก็บแล้วก็อาจจะไม่มีนะคะ เดี๋ยวมาเดินดูกันค่ะ ทุกคน เดินถึงตรงนี้ดูนู่น เห็ดเต็มเลย ตกใจหมดเห็ดใหญ่มาก ดูนะคะ โอ้โห ดูแถวนี้ ดู เห็ดเบิ่มเลย แกตกใจเลยค่ะ มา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 เก็บเก็บเก็บ โอ้โห เห็ดเกรย์นะคะทุกคน เห็ดเกรย์นี่มันก็จะอ่าราคาก็จะแพงกว่าเห็ดอ่าเห็ดบรอนนะคะ เห็ดบรอนก็แพงกว่าเห็ดมอเรลแบบอ่าธรรมดาเนาะ แพงกว่าที่ที่แคทเคยเก็บมานะคะ โอ้โห สุดยอดแคทตกใจเลย ดู ใหญ่อลังการมาก ดูนี่ค่ะ ตัดตัดตัด อย่ารอช้า โอ้โห ดูนี่ค่ะ ทำไมใหญ่ขนาดนี้เนี่ย โอ้โห ทุกคน ดู ใหญ่กว่ากำปั้นแคทอีก มา เก็บเลยค่ะ ทำไมใหญ่อลังการขนาดนี้ ดูนี่ค่ะ โอ้โห ไม่นึกว่าแคทเจอเห็ดแบบนี้นะคะเนี่ย แค่คิดแต่ว่าอาจจะเจอเป็นบางดอกนะคะดูดูดอกนี้แห้งไปแล้วนะคะ แต่ไม่ได้คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ค่ะ นี่นี่นี่ เก็บเลย โอ้โห เยอะแยะ อันนี้ก็ใช่นะคะดูค่ะถ้าเห็ดเกรย์เนี่ยมันก็จะดำดำน้อยหนึ่งนะคะอันนี้อันนี้อ่อนนะคะไม่ได้แก่นะคะเนี่ย สีมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะดูค่ะ ขาเห็ดก็จะหนากว่าเห็ดเอ่อที่แคทเก็บ ที่เห็ดที่เป็น เขาตัดต้นไม้อะนะคะ โอ้โห เมื่อกี้แค่เกือบจะเอาถังเล็กๆมานะคะ ถ้าถังเล็กๆมาที่เดียวนะคะ เต็มถัง นี่จะทำยังไงดี พรุ่งนี้ก็ต้องกลับไปทำงานอีกแล้ว <laughs> อยากเก็บเห็ด ดูดอกนี้ ถ้าหากว่าเราไม่รู้จักเห็ดนะคะ เราไม่รู้ว่าอันนี้เป็นเห็ดนะคะ นี่ดูสองดอกนี้ โอ้โห ทุกคนดู เมื่อกี้แคทยังไม่ได้เดินมาทางนี้ โอ้โห ดูทางนู้น เต็มเลยค่ะทุกคน ดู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 นู่น เห็นไหมคะ นู่นเต็มมาเลย โอ้โห เก็บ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  นี่อยู่ข้างทางนะคะ ติดติดกับถนน กลัวเดี๋ยวคนมา เร็ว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  พี่ลูกก็ไม่ได้มาทางนี้ พี่ลูกก็ไม่เห็น Oh my gosh. This is my first time picking uh, gray, you guys. This is a lot of mushroom, guys. ดูใหญ่มาก ใหญ่สุด โอ้โห ตัดดินให้หมดนะคะ เพราะว่าอันนี้มันก็จะเป็น เนี่ยเป็นรูเป็น เป็นร่องอะเนาะ ถ้าดินเข้าไปข้างในก็จะล้างยาก แต่ส่วนมากอันนี้แคทก็จะเอาไปเอาไปตากแห้งนะคะ เห็ดเกรย์นี่ตากแห้งมาก็ ราคาดีมากนะคะ เขาขายกันอยู่ที่ ประมาณร้อย ร้อยหกสิบห้านี่ร้อยหกสิบห้านี่ก็คือราคาถูกแล้วนะคะ คนที่เขาขายออนไลน์อะไรแบบนี้ก็จะเป็น ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบอะไรอย่างนี้นะคะ มาดูทางนี้ นี่ โอ้โห นี่เลยค่ะ เต็มเลย ไม่รอช้านะคะ นี่นี่นี่มาดูตรงนี้ นี่หูสวยงามมากเลยนี่ นี่ ไปทางนู้นเต็มหมดเลย ดูนี่ค่ะ โอ้โหไปไปมามาดูตรงนี้ ทำไมจริง ทำไมเจอเยอะแยะแบบนี้ โหดีใจสุดยอดเลย ถ้าเห็ดไฟไหม้ก็จะไม่ค่อยรกแบบอ่า อ่าเห็ดที่แคทกับพี่ลูกไปเก็บ อ่าที่เขาตัดไม้อะนะคะ ก็จะไม่มีกิ่งไม้เท่าไหร่ แต่เสียอย่างเดียวมันจะดำ เวลาแคทเก็บเห็ดอ่าเห็ดดำนี่นะคะ เก็บไปถ้าหากว่าแมลงตอมหน้านะแล้วก็ <laughs> ถูหน้าไปมาพอถึงเวลากลับบ้านโหมอมแมม <laughs> ไม่น่าดู พูดเยอะ เวลาพูดเยอะคอแห้งค่ะทุกคน ดูนี่เลย เยอะแยะเลย นี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ยังมีเห็ดเล็กๆเยอะอยู่นะคะเนี่ย โอ้ นี่เลย พี่ลูกวันนี้ <coughs> โอ้ my god วันนี้มี เพื่อนๆมาตามมาด้วย พี่ลูกกับเขาเดินไปอีกทางหนึ่ง แกก็เดินมาอีกทางหนึ่ง แยกกันไปเพราะว่าที่มันกว้างแล้วนะถ้าเราไปกันหลายคนถ้ามีเห็ดแบบนี้แล้วก็ต้อง แบบแบ่งๆกันแล้วก็ต้องเดินเดินไกลอ่ะเนาะ ก็เลยแบบว่าเออแบ่งกันไป เก็บแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกัน ทุกคนเห็ดไฟไหม้นี่ก็จะปีแรกกับปีที่สองนี่ก็จะออกเยอะนะคะ ปีที่สองก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ ปีแรกก็จะออกเยอะ แล้วปีที่สองก็เริ่มน้อยลงลงน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะ แล้ว ไม่เหมือนไม่เหมือนเห็ดคิงกับเห็ด เห็ดคิงกับเห็ดพายนะคะ คือเห็ดมาซึทาเกะนี่ก็จะออก ปีไหนออกตรงนั้นมันก็จะออกตรงนั้นเรื่อยๆเนาะทุกปีทุกปี แต่นี่ถ้าหากว่าป่าเก่าไปเรื่อยๆมันก็จะหมดแล้วนะคะ มีเยอะก็ปีแรกกับปีที่สอง ปีที่สองก็ไม่เยอะเท่าไหร่ละค่ะ แต่ว่ายังหาได้อยู่ โอ้โห แค่ไม่กล้าเหยียบเท่าไหร่ เพราะว่ามีเห็ด ดูค่ะ เห็ดเล็กๆเยอะอยู่ ดูตรงนี้ค่ะ นี่ โอ้โห สุดยอด แค่ตกใจเองเลยค่ะทุกคน คือว่าเมื่อกี้เออแค่เดินลงอีกอีกทางหนึ่งนะคะ ทางทางเอ่อทางนู้นแล้วก็ไม่เห็นเห็ดนึกว่าไม่มีเห็ด พอมาถึงทางนี้มองลงมาโอ้โหเต็มเลย ตกใจมาก คือแค่ไม่ได้หวังว่ามันจะเยอะขนาดนี้พี่ลุกเงียบเลย ไม่รู้พวกเขาเจอเห็ดหรือเปล่า เพราะว่าถ้าหากว่าเราแยกกันไปก็ไปไกลเหมือนกันนะนะคะ ทางใครทางมันแล้วก็ไปไกล แล้วก็นัดเวลาแล้วก็เดี๋ยวก็มาเจอกันอย่างเงี้ยนะคะ ดอกนี้ก็จะแห้งนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เราเอาไปตากดูนี่ค่ะ ที่เหลืองๆเลยอันนั้นจะเป็นเห็ดหมดเลยนะคะเนี่ย ดู ขึ้นมาทางนี้ อุ๊ยนี่ดูเหมือนว่ามันจะเปียกๆอยู่นะคะ เมื่อวานอาจจะฝนตก เดี๋ยวเราไปเก็บทางนี้มาจะได้มองเห็นชัดๆนะคะ นี่ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ โอ้โห ดู ดู สุดยอด อ่ะ ตัดเลย ตัดไปเลย เดี๋ยวค่อยเก็บ อ่ะ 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 ตัด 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 เห็ดนี้ก็จะขาสั้นๆนะเนาะ ถ้าเราใช้กรรไกรตัดก็จะยากใช้มีดแบบนี้ง่ายที่สุดนะคะ คนที่เก็บขายส่วนมากพวกอ่าเม็กซิกันก็จะแข็งแรงอะเนาะเขาเก็บได้เยอะ เวลาเขาเก็บเขาก็จะไม่ใช้มีด ใช้แต่อ่า มือบีบเอาเนาะ ก็เลยแบบเอ่อถ้าเก็บมามันก็จะช้ำมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มีคนนะคะเคยคอมเมนต์ถามแค่ว่าถ้าหากว่าเก็บเห็ดอย่างเดียวไม่ไม่ไม่ทำอาอาชีพอื่นเสริมนี่จะได้ไหมได้ค่ะเพราะว่าเก็บเห็ดนี้ เอ่อถึงแม้ว่าเก็บเห็ดนี้มันจะไม่ได้แบบสม่ำเสมอทุกวันอะเนาะได้ เอ่อได้เงินสม่ำเสมอทุกวันแต่ว่า เวลาถ้าเขาใช้เงิน เออไม่ใช่ใช้เงินเออถ้าหากว่าเขา คนที่เอ่อ เก็บเห็ดนี่เขาก็จะแบบ ต้องตามเห็ดอะนะคะว้ายตัด คุยเยอะตัดเห็ด เขาก็ต้องตามเห็ดไปอะนะคะแต่ละ แต่ละช่วงแต่ละ ฤดูเห็ดมันก็ เป็นเห็ดแบบเอ่อไม่ใช่แบบเดียวกันอะนะเออนะคะ แต่ละฤดูก็จะมี เห็ดต่างกันไป อย่างเช่น ฤดูนี้เอ่อฤดูนี้เนาะ ก็จะเป็นเห็ดพวกนี้นะคะเห็ดเห็ดผึ้งหวานก็หมดไปแล้ว เห็ดผึ้งหวานนี่ปีนี้ก็มาไวเอ้ยไม่ใช่มาช้าแล้วก็เสร็จไวอะนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้เก็บนานเท่าไหร่ เห็ดไฟไหม้นี่ส่วนมากถ้าหากว่าฝนมาช้านะคะก็จะมา ประมาณเอ่อ ช่วงเดือนหกแต่ว่าปีนี้ของวอชิงตันเขาจะมาประมาณช่วงเดือนห้าก็เกิดแล้วนะคะปีนี้ของวอชิงตันเกิดไว เห็ดทางนี้ก็เลยราคาตก วอชิงตันจะมีฝนเยอะ เวลามีเห็ดเนี่ยก็เห็ดก็จะเยอะมาก แค่ก็เคยไปเก็บนะคะ เมื่อก่อนตอนเอ่อ กับพี่ลูกใหม่ๆแล้วก็ มีอาชีพเก็บเห็ดเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวนี้แคทก็เลยแบบเออเราเราก็ ต้องการแบบ มีแท็กมีอะไรอะเนาะเราก็เลยแคทก็เลยเริ่มเริ่มทำงาน โอ้โห ทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึง แค่จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกัน นี่ค่ะ เกือบเต็มถังค่ะทุกคน เกินครึ่งถังแล้วนะคะแป๊บเดียวเอง ที่เดียวจุดเดียว มา เดินตรงนี้แป๊บนึง โอ้ เซอร์ไพรส์มากเลยว่ามันมีเห็ด ไม่ได้หวังว่าจะมีเห็ดเยอะขนาดนี้นะคะ จุดเดียวเห็ดตำอุ้ยแค่เก็บจะไม่หมดทุกคน ดูทางนี้ แค่ไม่เห็นทางนี้ดู โอ้โห โอ้ตรงนี้จะ นี่ อันนี้อาจจะรอบแรกตอนที่ฝนยังไม่ตกอะเนาะดูค่ะแห้งแล้ว แต่ไม่เป็นไรไปเอาไปด้วยเพราะว่า ถ้าแห้งแล้วเราบีบแบบนี้ก็โอเคนะคะเพราะว่ามันก็จะไม่เหี่ยวแล้วเนาะมันก็แห้งแล้ว แห้งแบบนี้เวลาเราตัดก็ตัดยากเหมือนกันใช้มือเดียว นี่ค่ะ ตรงนี้ ใหญ่มากเลยดู อุ้ย ตัดดีๆตัดทุกเห็ด ดูค่ะ เหมือนก้อนหินเลย โอ้ดูนี่ อันนี้จะเป็นเห็ดนะคะ ไหนดูสิ โอ้ย ขาสั้นน่ะตัดทุก เห็ดเลย ตัดทุกดอกเห็ดน่ะ ไหนดูสิทางนี้ทางนี้ นี่ตรงนี้อีก นี่นะคะป่าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ และเขาก็จะเกิดแบบประมาณติดๆกับหนองน้ำแบบนี้ ไหนดูซิลองเดินมาใกล้ๆหนองน้ำหน่อยดูซิ แค่แปลกใจมากเลยไม่มีคนมาเก็บตรงนี้นี่ติดๆกับถนนนะคะ โอ้ ร้อนเลย ดีใจ ไหนลองเดินมาทางนี้ดูอีก นี่นะคะป่าก็จะเป็นแบบนี้ เดินกลับมาตรงนี้นิดนึง นี่ตรงนี้เล็กๆอยู่ ตรงนี้เล็กๆอยู่นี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 ่ นี่ โอ้โห ดูค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเห็ดมอเรลไฟไหม้ธรรมดานะคะจะไม่ใช่บรอน ดูค่ะ เห็นไหมคะมันก็จะแบบ เนื้อมันก็จะไม่หนาเท่าบรอนนะคะ เห็ดแบบนี้จะเบากว่าและราคาก็จะถูกกว่านะคะ นี่ทางนี้อีก นี่เลย เห็ดอ่อนๆเลยนะคะเนี่ย โอ้ ทางนี้ก็มี เห็นไหมคะเนี่ย โอ้โห เห็ดสวยสวยทุกคนขาดู โอ้โห ดูดูดูอยู่ข้างในทางนู้น Yeah, a lot of mushroom. Yep, my bucket almost full. ค่ะ Oh my God, there's a lot. แค่เก็บไปเก็บมาเดี๋ยวนี้พี่ลูกมาหาแล้ว เขาคงจะหาไม่เห็นเห็ด <laughs> ดีใจ ไปทำกัน รีบเก็บเก็บรีบเก็บก่อนพี่ลูกมา เดี๋ยวพี่ลูกเก็บหมด เร็วๆ <laughs> แกล้งพี่ลูก โอ้โห แกยังไม่เคยเก็บเห็ดอันนี้แบบนี้มา ในชีวิตเลย เห็นวันนี้แบบ สุดยอดจริงๆ ดูนี่ค่ะ ดูเห็ดยาวมากเลย มา ตรงนี้ ดูดูดู ดูตรงนี้ หู ดู ดูข้างในนี่ค่ะ อ่ะ มองไม่ค่อยเห็นเนาะ อ่านี่ โอ้โหดูนี่ค่ะ <laughs> โอ้ยทางนั้นมีอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดีๆทางนี้ เราจะได้ไม่ต้องไปข้ามไปข้ามมาอู้ นี่ ดูช่อนี้ ใหญ่พะล่ำเลย ตัด โอ้โห อะไรไม่รู้โอ้ย โอ้ยหนัก คนดู เมื่อกี้อันนึงนี่นี่ ทางนี้ ทางนี้ โอ้ my god ดู
One เนี่ย Wild West Wood เนี่ย
นี่ค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เกือบจะได้ห้าตะกร้านะคะ เห็ดสวยงามมากเลยค่ะ ดูนี่ค่ะ โอ้โห มีบางดอกใหญ่สุดๆเลยนะคะ ดูนี่ค่ะ ใหญ่มาก นี่ค่ะก็จะเรียก green นะคะ โอ้โห ว่าใหญ่ดูดอกนี้ค่ะ นี่ ดูนี่ค่ะ วันนี้ได้สนุก ทั้งสนุกทั้งเหนื่อยทั้งร้อน ทั้งดีใจ โอ้โห ได้หลายรสชาติเลยค่ะวันนี้ <laughs> เห็ดนี้เป็น อ่า ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แคทเก็บนะคะ เห็ดเกรย์ ส่วนมากแคทเก็บมอเรลแต่ อ่า เก็บแบบ อ่า พวกมอเรลธรรมดานะคะ ไม่ได้เก็บเห็ดแบบนี้ค่ะทุกคนแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เบบี้ทำอะไรเนี่ย
เลือกเลือกเห็ด
<laughs> ตอนนี้ก็กลับถึงบ้านตากเห็ดกันนะคะ เห็ดมอเรลที่เราเก็บมา เห็ดเกรย์ที่เราเก็บมา
ที่มันถูกน้ำสกปรกมันเน่า
อืม บางดอกที่มันโดนน้ำนะคะ มันจะดูแฉะๆดูเน่าแล้วก็เลือกออก เราจะเอาแต่เห็ดที่แบบสวยๆนะคะ